สวัสดีครับ FC วันนี้จะมารีวิวพระมี2เหรียญนะครับ มาเหรียญแรกครับ ก็จะรีวิวแล้วก็จะเปิดแบ่งให้ FC ด้วยนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ วัดบ้านไร่ เป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณครับ ตอนนี้ท่านก็อยู่วัดบ้านไร่นะครับ เป็นเจ้าวาดวัดบ้านไร่นะครับหลวงพ่อทอง อันนี้จะเป็นรุ่นแรกของท่านนะครับ รุ่นแรก รุ่นหนึ่งนะครับ เป็นโค้ดคิงยนต์นะครับ ข้างหลังตอกเคนะครับ จัดสร้างพศ 2554 นะครับ เหรียญนี้จัดสร้างอยู่ที่ 4,999 เหรียญนะครับ ในปีนี้ เป็นรุ่นแรกของหลวงพ่อทองเลยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นิยมมากนะครับ แล้วก็ราคาอยู่สูงกว่าทุกรุ่นเลยนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นแรกนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญจะเป็นโค้ดอะไรเนี่ย 4886 นะครับ ต่อพิเศษนะครับ แล้วก็จะมีรอยจานของหลวงพ่อนะหลวงพ่อเก็บจานทุกเหรียญนะครับ ที่เป็นเหรียญอันนี้จะเป็นในส่วนของเหรียญแจกในพิธีนะครับ ซึ่งไม่มีกล่องนะครับ ผู้ที่เก็บมาสมัยนั้นนะเขาก็เก็บมาแบบเนี่ยนะครับ แล้วก็มาซีลถุงเอา แล้วก็มาหากล่องเหล็กใส่นะครับ อันนี้จมูกร้อยนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนดีกว่าว่าด้านในจะเป็นยังไง นี่ครับ สวยมากครับเหรียญรุ่นแรก หน้าคมนะครับ วันนี้ผมก็จะเอามาโชว์นะครับ แล้วก็เปิดให้ FC เป็นพิเศษนะครับ FC ที่ติดตามผมเนี่ยท่านใดเป็นท่านแรกนะครับ ที่ปิดมาเนี่ยนะครับ ในข้อความนะครับ พิมพ์ปิดมาได้เลยนะครับ ท่านแรกที่พิมพ์ปิดเนี่ยผมให้ในราคาพิเศษนะครับ 2,500 บาท รวมส่งไปเลยครับ ไม่มีอีกแล้วครับ ในเพจเขาก็ขายกัน 3,000 ขึ้นนะครับนี่เอาไปประกวดได้เลยครับ งานประกวดนะฮะตอกทอที่สังกตินะครับ รุ่นแรกนะครับ ใครพอมีทุนทรัพย์นะครับ ไม่ได้มากอะไรนะครับ นี่มีรอยจานหลวงพ่อจานเองเลยนะครับนะฮะสมัยนั้น ท่านจานเองถ้าเป็นเหรียญแจกเนี่ยท่านจะจานมือเองนะครับนะฮะเป็นเหรียญที่ท่านจานแล้วจะมีคุณค่านะครับ น่าเก็บน่าสะสมนะครับ ผมเปิดให้ราคาเบาๆนะครับ ท่านไหนได้ก่อนเอาเลยนะครับ หลวงพ่อทองครับ 2,500 นะครับ มาดูเหรียญที่2เหรียญนี้เลยครับ ถ้าใครไม่ทันเหรียญรุ่นแรกมาเจอเหรียญนี้ได้นะครับอันนี้เป็นเหรียญกายเทพนะครับของหลวงพ่อทองจะสร้างปี63นะครับ ธันวาคมปี63ผ่านมาแล้วเท่าไหร่เนี่ย5 ปีนะครับอันนี้ออกวัดแจ้งนอกอำเภอเมืองนะครับ รายการนี้จะเป็นโชว์ก่อนนะครับ นี่นะฮะกายเทพหน้ากากทองคำครับเนื้อนวะนะฮะหายากด้วยรุ่นนี้เนื้อนวะนะครับ อันนี้ผมขอไม่แกะซีลนะครับผมเอาไว้ให้ FC ดีกว่านะครับนะฮะอันนี้จะเป็นหน้ากากทองคำนะครับเป็นกายเทพนะฮะมีจานมือจริงๆแล้วเหรียญนี้ไม่ได้จานนะครับแต่ผมได้เข้าไปหาหลวงพ่อเองที่วัดนะครับวัดบ้านไร่แล้วผมก็ไปนิมนต์ให้ทางหลวงพ่อเนี่ยจานมือให้เลยนะครับมีคุณค่าครับจานมือให้ครับเป็นนวะนะฮะเนื้อนวะนะครับอันนี้ผมเปิดพิเศษนะครับเท่ากับรุ่นหนึ่งเลยนะครับรุ่นหนึ่งไม่ใช่หน้าทองคำนะแต่รุ่นนี้หน้าทองคำเปิดให้ 2,500 นะครับพร้อมส่งเลยนะครับท่านไหนพิมพ์ปิดมาได้นะครับในส่วนของหลวงพ่อทองรุ่นกายเทพนะครับนะฮะส่วนรุ่นหนึ่งพิมพ์หนึ่งปิดนะครับส่วนกายเทพพิมพ์กายเทพแล้วก็พิมพ์ปิดนะครับท่านแรกที่พิมพ์จะได้รับทันทีนะครับเหรียญนี้พร้อมกล่องเดิมนะครับอันนี้จะเป็นกล่องเดิมจากวัดนะฮะโอเคครับน่าสะสมครับเหรียญหน้าทองคำราคานี้หายากมากผมบอกเลยนะครับโอเคครับวันนี้ก็ขอรีวิวจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้ครับท่านใดที่ปิดเดี๋ยวผมจัดส่งพระให้ถึงบ้านเลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ